ไป ใครถือใครถือ
แล้วแหละถือ แบบไหนเอ่ยดูกัน
ดุดันไหนไหนถ่ายถ่ายถ่ายเปิดถ่ายเปิดหน้าดิ
วิ่งที่ไหนน่ะที่ใหม่เหรอ
ดุดัน เฮ้ยที่ใหม่ เอาทุกคน
เฮียโรงพยาบาลล้างมะเนี่ย
นี่ก็เป็นโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลหรือซูเปอร์มาร์เก็ตไม่รู้อ่ะเราจะเข้าไปดูกัน
เชี่ยประเทศ
เออเจ๋งจริง เราไปตรงไหนก่อน
เข้าไปด้านในเลยปะ
ข้างในเลยเหรอ
เฮ้ยนี่ไงเจอเจอเฮียนี่อีกแล้วปลาปักเป้า
เฮ้ย
แล้วมันขยายตัวใส่นะ
เออมันคือปักเป้าใช่ไหมสรุปมันคือปักเป้า
เออเพราะว่าอยู่ใกล้มันมันตัวใหญ่ใส่อะ
ถ่ายเซลฟี่เลย โอ๊ย
ระเบิดนี่ไงเซลฟี่
ไม่ใช่โรงพยาบาลนะลิไม่ใช่โรงพยาบาลคลินิก
คืออะไรอะ
มันคือโรงงานอะ
โรงงานเหรอ
เออมันเป็นโรงงานมากกว่า
อ๋อเออ ใช่น่าจะเป็นโรงงาน อุ้ยที่อะไรอะน็อตโอ้ยห่วย
อะไร
อะไรไม่รู้เมื่อกี้จอสั่น ใช่ อุ้ย
เฮ้ย
มีอะไรไหม เฮ้ยนั่นทำเครื่องจักรกำลังทำงาน
เครื่องจักรกำลังทำงานแสดงว่ายังมีคนอยู่ที่นี่งั้นเหรอ
แสดงว่าต้องมีคนมาใช้แน่เลย อุ้ยโอ้โห
<laughs>
เย้หมด
ปิวลี อ้าวมันมีอะไรทางตัน
เฮ้ยบอกให้รีบให้กลับได้แล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ออกซิเจนจะหมดใช่ออกซิเจนจะหมดแล้วเปล่า
เออ ไม่นะเหลือครึ่งหลอด
เออก็เหลือครึ่งหลอดนี่หว่ามันบอกว่า retrain
ก็เราถ่ายแล้วไงแต่ว่า มันอาจจะแบบยังไม่เด็ด
มันไม่มีอะไรเลยโรงงานก็ไม่ได้เนี่ย
อ่าไม่น่าใช่ละ อุ้ย
อะไรอ่ะเพื่อน
ตัวอะไรอ่ะ
กูเห็นละที่อะไรอ่ะ
อุ้ยหูเลย
วิ่งเครื่องปั่นผลไม้วิ่งไปแล้ววิ่งไปทางตรงอ๋อแล้วต้อง
ไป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 
ไปไหนอะไปทางไหนอะ
อะไรก็ได้เอ้ยอันนี้อะไรเก็บมาก่อน แย่เราเราหลงทางว่ะ
ชิบหายแล้วเราหลงทางจริง
เชียละ
ออกซิเจนกำลังจะหมด เชี่ยมาห้องใหม่แล้วเนี่ยห้องนี้ไม่ไม่คุ้นเลย
เออเราจะตายหายอีกแล้วเหรอ
ชิบหาย ไม่หรอกแมปก็ต้องมีทางออกทุกที่ต้องมีทางออกเว้ย
จริงเว้ย
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไงใช่ไหม แสงสว่าง
เฮ้ย กะโหลกกะโหลก เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ทางออกแล้วเหรอ
เออทางออก
ยังไง อุ้ยเฮียโดนอะไรแดกอ่ะเพื่อน โดนอะไรอ่ะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อหอยทาก
อ๋อ
หนึ่งนะ ถ่ายก่อนถ่ายก่อน หอยทาก นักเกวียนนักกลัว กินนักกลัว ไม่กินนักกลัวนะ
เรียนจะหมดแล้วเรียนจะหมดแล้ว
ไปไปเหอะไปเหอะจะหมดละ ไปกันไปกันไปกัน
ไป
ปึ๊บกัน
วิ่งที่ไหนเนี่ย ที่ใหม่เหรอ
เฮ้ยที่ใหม่ เอาทุกคน
เฮียโรงพยาบาล
แต่ละวิว
เป็นร้อยวิวอ่ะ
เฮีย
ได้อีกสัก
มันไม่เด็ดพอดิ
สอง
เฮ้ยแต่ได้เงินเยอะนะ ดึงดึง อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
สว่าง
โอ้
โรงงานล้าง
อะไรอ่ะ กะโหลก เดี๋ยวนึง แล้วเด็กอะไรข้างหลังอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้ อุ้ย อุ้ย
หายไล่แล้วเว้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอะไรโอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่า
เย้มันตายก็ตายง่ายเกินเนี่ยโดนฟันสามที
เออโดนทีเดียวตายเลยอ่ะ แบบว่าไม่ขยับเลย
เออ
เอ้ามันไปไหนวะ
นี่
จะไปขึ้นบนหลังคาทำไมวะ อรุณสวัสดิ์ครับ
เอ้ยอันสุดท้าย
วันนี้แหละคือของจริง
ท้ายแล้วครับ
ทุกคนเตรียมพร้อม
ไป
โอ้
เอ้ยมืดมืด มืดกว่าเดิมปะวะ
มันอยู่คนละที่กันน่ะ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่าคิดไปเอง
พี่ผมก็ตายนะ
เหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบน
ไม่หาตั้งนาน
เอ
อยู่ด้านหลังเต่าเต่าอีกแล้ว
ไหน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 
ไง
หอยทากเต่าอะไรวะ
ไม่ได้
ไหนเด็กเด็กโดนดิ
โดน ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ต้องเป็นรูปที่อุจจาตามากๆ
อะไรแดงๆอ่ะ
กับดักหรือเปล่า เฮ้ยนั่นดินั่นดิระวัง บนนั้น
คืออะไรอ่ะ
ข้างบนมันคือตัวที่ดูดอะ
อ๋อข้างบน ตัวที่ดูดเหรอ
ใช่ใช่ ว่าแต่แดงๆนั่นคืออะไรอะ
จะดูดกูไหมวะ
แดงๆนั่นคือของนะลิก คืออะไรวะ
เออเอาไปได้ปะดูดปะวะดูดยังไงอ่ะ
มันจะดึงมันจะค่อยๆดึงเราไปอ่ะ
อยู่ห้องซ้ายก็มีผี เฮ้ยตัวนี้อีกแล้วตัวหน้าหน้าหน้าต่างไหน
อุ้ย ไอ้เหี้ยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ไปไป Come on bro come on come on come on นี่มาละ
อ๋อตัวนั้นเหรอ
เออ
เหมือนมันชาร์จละ
เฮ้ยมันพุ่งมาด้วยความเร็วแสง
เจ๋ง แบบใด
เอามันกลับไปละ ไปไหนแล้วอ่ะ นี่มันทางขึ้นนี่ว่ะ
ไปไหนแล้ววะ
อุ้ยนี่มันออกมา
อู้
จุกมันจุกจุก
จุกจุกจุก มันไปหาอะไรอีกแล้ว เอ้าอะไรของมันวะ เอ้า
อีอี
โดนอะไรอ่ะ
โดนไอ้เหี้ยเครื่องแม่งวันช็อตไอ้เหี้ย
เอ้ยแล้วมันหายไปไหนอ่ะพอมันชนแล้วมันหายไปเลยอ่ะ
เออ
มันตายเลยเหรอโดนชนทีนึงอ่ะ
ไม่รู้
หรือเลือดน้อยวะ
เดียวก็ตายเลย
มามามา อุ้ยพันวิวเลยอ่ะ
โอ้พันสามวิวเลยว่ะ ไอ้เหี้ยให้อย่างที่สองเราไม่แพ้อะ
ต้องต้อง เออจริง
ชนะละ อ่า เออ
คือ จะมีวันที่เราเล่นหารสักเกมไหม
โอ้ย หาละ